สวัสดีครับ วันนี้ทีมงาน NY-Service จะมาสาธิต ขั้นตอนในการติดตั้งกรองแอร์ในรถยนต์ ISUZU D-max ปี 2011 นะครับ ซึ่งอุปกรณ์ที่จำเป็นนะครับ จะประกอบไปด้วย 1. ไขควงนะครับ 2. ประแจเบอร์ 10 นะครับ 3. คัตเตอร์ เพื่อที่ใช้สำหรับกรีดเปิดช่องนะครับ 4. ฝาปิด D-max นะครับ 5. ก็คือ แผ่นกรองอากาศกรองแอร์นะครับ รุ่น Premium Series นะครับ ขั้นแรกนะครับ เราก็จะมาเริ่มจากนะครับขันน็อต2ตัวนะครับ ใต้เก๊ะเก็บของนะครับ จะมีอยู่ซ้ายขวานะครับ ตามรูปนะครับ ผมจะขันให้ดูนะครับ ตัวนี้นะครับ มี2ตัวนะครับ เมื่อขันออกมาแล้วครับ เราก็ถอดเก๊ะออกมานะครับ ตามรูปนะครับ เก๊ะก็จะ หลุดออกมานะครับ จากนั้น เราจะใช้ประแจเบอร์ 10นะครับ ทำการขันน็อต4ตัว ตัวที่1ตัวที่2ตัวที่3ตัวที่4นะครับ ก็ทำการขันออกมาก่อนนะครับ จากนั้นเราก็ดึงแผ่นเหล็ก ที่ขวางนี้ออกมานะครับ ดึงมาตรงๆนะครับ แผ่นเหล็กก็จะหลุดออกมานะครับจากนั้นเรามองเข้าไปข้างในเนี่ย ก็จะเจอช่องใส่ ฟิลเตอร์นะครับซึ่ง ถ้าเกิดเป็น D-max ตั้งแต่ปีประมาณ 03 ถึง 07 จะมีฝาปิดมาให้ แล้วก็มีเปิดช่องมาแล้วนะครับซึ่งเราก็จะใส่ฟิลเตอร์เข้าไปได้เลยแต่ถ้าเกิด เป็นรุ่นตั้งแต่ปีประมาณ 08 ถึงปี 2011 นะครับ จะเห็นว่า ไม่มีฝาปิดมาให้แล้วก็จะเป็นช่องตันนะครับฉะนั้นเนี่ย เราต้องใช้คัตเตอร์นะครับ กรีด เพื่อเปิดช่อง ในการใส่ ฟิลเตอร์นะครับเดี๋ยว ผมจะสาธิตในการกรีดให้ดูนะครับ เราก็ต้องใช้คัตเตอร์ที่ค่อนข้างใหญ่นิดหนึ่งนะครับเพื่อที่จะได้มีน้ำหนักในการกรีดนะครับ กรีดย้ำๆนะครับ 3-4 รอบ เมื่อที่เรานะครับในทำการคัตเตอร์กรีดเพื่อเปิดช่องนะครับจากช่องตันๆเมื่อเรากรีดเสร็จแล้วนะครับ มันก็จะเป็นช่องเพื่อสำหรับใส่ฟิลเตอร์เข้าไปนะครับจากนั้น เราจะเอากรองแอร์นะครับ ของ Best Filter Air รุ่น Premium Series ตัวนี้จะเป็นคุณสมบัติผ้าไฟเบอร์2ชั้นนะครับกรองได้ละเอียด 0.1 ไมครอน ใส่เข้าไปนะครับเดี๋ยวผมจะแกะให้ดู ของเราผ้าอย่างหนานะครับลมไม่อั้น กรองได้ละเอียด 0.1 ในการใส่นะครับ ให้เอาด้านที่เป็นผ้าไฟเบอร์ที่ซึ่งจะมีลายจุดย้ำอยู่นะครับ หันไปทางด้านซ้ายก็คือเป็นด้านที่โบ ดูดลมเข้ามา แล้วก็เอาด้านที่เป็น ฟองน้ำนะครับขึ้นข้างบน กับข้างล่างนะครับแล้วใส่เข้าไป ครับนะครับ เมื่อเราดันเข้าไปแล้วนะครับมันก็จะไปเสมอกับช่องใส่ นะครับจากนั้นเราก็เอา ฝาปิด นะครับปิดเข้าไปโดยเอาที่มันมีด้านที่มี ยาวกับสั้นนะครับเราด้านที่มีความยาวยาวกว่าเนี่ยขึ้นข้างบนนะครับแล้วเกี่ยวเข้าไปกับข้างบน นะครับ เดี๋ยวทำให้ดูนะครับ เกี่ยวปุ๊บจากนั้นเราก็ดูนะครับให้มันแนบสนิทกับช่องใส่พอดีแล้วก็เราก็เกี่ยวด้านล่างเข้าไปนะครับ อาจจะยากนิดหนึ่งนะครับ ถ้าดังกรึบ ก็จะแนบสนิท พอดีนะครับลมก็ไม่สามารถออกได้นะครับ จากนั้นเราก็ ประกอบ กับ เข้าที่เดิม นะครับโดยเอาแผ่นเหล็กเนี่ย ใส่กลับเข้าไป แล้วก็เอาน็อตขันนะครับ โอเคนะครับ จากนั้นเราก็เอาเก๊ะเก็บของนะครับใส่เข้าไป ที่เดิม แล้วก็ยึดน็อต2ตัว ครับเมื่อเรายึดน็อต2ตัวนะครับด้านล่างของเก๊ะนะครับเรียบร้อยแล้วก็เปิดปิดเก๊ะได้ตามปกตินะครับ เรียบร้อยครับสำหรับสาธิตในการขั้นตอนในการติดตั้งกรองแอร์ใน ISUZU D-max ปี 2011 ขอบคุณครับ